สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวงานติดตั้งโช้คเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ bmw นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ห้าครับ เป็นตัวฟัง เป็นตัว F สิบ control เปิดเดิมครับในตัวรถครับ สามารถสั่งงานได้ทั้งปิดและเปิดครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กดปิดฝาท้ายครับที่เราเพิ่มให้นะครับ ของเดิมรถ รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ไม่มีมานะครับ ฟังก์ชันการสั่งงานด้วยรีโมทกุญแจครับ กดที่ตัว รูปเปิดฝาท้ายค้างไว้ครับ สามารถได้สั่งสามารถสั่งงานได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมการสั่งงานปิดด้วยฟังก์ชันรีโมทครับ ตัวนี้เป็นของเดิมรถนะครับ ไม่มีการดัดแปลง รีโมทเดิมของรถทั้งสิ้นนะครับ control เปิดหลังเดิมครับของตัวรถ เพียงแค่กดเบาๆครับผม ตัวนี้มีระบบ safety กันหนีบนะครับ เมื่อโดนสิ่งกีดขวาง นะครับ ฝาท้ายก็จะทำการเด้งขึ้นนะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมจังหวะการปิดกันอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจงานติดต่อแบบเนียบๆแบบนี้ครับ ติดต่อได้ที่เพจ JSPRO หรือแฟนเพจฝาท้าย พี ทู เอ็ม Auto Shop นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ